อ๋อ
ใช่
ช่วยสมทบทุนทำบุญ
พี่ดาวเขาอยู่อเมริกา
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาไปไหนแล้วครับ
เขา
แม่กำลังมา
ตามมาจากยูทูบเบอร์
เข้ามาเลยครับผม
เขาบอกเขาเคยโอนมาช่วยอะไรแล้ว
ชิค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 ไอ้อีเหรอคะ
เมื่อกี้ชิดนั่งอยู่เมื่อกี้
ไอ้อีเมื่อกี้อยู่เมื่อกี้นี่ค่ะไอ้อีอยู่ ชิดใช่ไหมแกชื่อชิดไหม
ใช่ใช่ครับเขาคุยกับ
ชิดนี่เดี๋ยว
เขาคุยกับคนชื่อชิดอยู่
เช็ด
เอามาแล้ว
โอ้ยชิเมื่อจังไดพี่หัวหน้าเฮามา
มามามา
มาสิ
ค่ะ
คุย
ก็คุยกับพี่
พี่ดวงดาวไงพี่ดวงดาวไปคุยกับ
ที่ว่า ชื่อดาวอยู่อเมริกา เขาบอกเขาคุยกับคนชื่อชิดอยู่
เยอะมากใช่ไหม
ดาว
ที่อยู่ประเทศ
อยู่อยู่อเมริกา
ไหนใส่หมวกให้คัน
เขาบอกเขาคุยยังไงกับคนนี้ครับ
จำไม่ได้เลยไปเขียนกระดาษฉันลืม
ใน YouTube ผมไม่แน่ใจ
FC นะครับ FC ที่จะ
ชื่อในยูทูบผมไม่แน่ใจนะ
ป้าแตนเนาะ FC นี่มาจากไหนครับที่จะ
อเมริกา
มิชิแกน
มิชิแกน
แป๊บนึง FC มอบมอบ
คนเนี้ยเขาซื้อเสื้อฝากให้ตัวหนึ่ง
อ๋อนี่
ใช่ไหมอ่าครับผมคนนั้น
ได้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่เสื้อเสื้อ
ที่จะมามา มามอบ
อ๋อ
ร่วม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 ทำบุญอะไรครับ
เออ
จำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
แล้วก็เขาเขาซื้อไอ้เสื้อฝากผู้ใหญ่บ้านกบ
กกอก
กตูม
ผู้ใหญ่กล้า
ค่ะผู้ใหญ่กล้ากับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่กล้า
ผู้ใหญ่กล้ากับผู้ใหญ่หมู่สิบสี่นะคะคนละตัว
ครับ
ผู้ใหญ่
ค่ะ
ไอ้นี่ได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับได้เลย
ได้เลย
ผ่านป้าแตนเลยครับ
เอานี้ป้าแตนเอา
ค่ะเออ
เดี๋ยวผมมอบให้ป้าแตนเลยแล้วกัน
ค่ะเป็น
ป้าป้าฝั่งนู้นไหมมันจะไม่ย้อนแสง
มันมีอะไรยันแสงอันนี้เหรอ
เออ ครับ
อันนี้นะ
อ่า
แบ่งกันแบ่งกัน
ค่ะมาพี่คะมาพี่
โอ้โห
เออโอ้สุดยอดเลย เป็นจำนวนเงินห้าพันนะคะ
สามพัน
อ๋อสามพันโอ้ ก็ได้อยากเขาอยากได้หลาย
ดาวจากอเมริกา
ค่ะรัฐ
คุณดาวจากอเมริกา
ใช่ครับ
คุณดาวจากอเมริกานะคะ ตอนนี้คือเอ่อสมทบช่วยสร้างปู่นะคะ ก็ขอให้ครอบครัวคุณดาวนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้เอ่อมีโชคมีลาภมีการงานก็จะได้ขัดสนนะคะ คือ ให้มีความสุขทุกวันทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อเมริกาเนาะ
ครับพี่ดาว
ให้
ป้าแตนได้รับแล้วนะครับ
อ่าพิชิตพูดเลยพูดเลยพิชิต
พี่ดาวครับป้าแตนได้รับเงินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสื้อผมก็ได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะคลิปนี้แค่นี้กันนะคะ